ปุ๊กลุกฝนทิพย์คิดถึงคุณแม่ผู้ล่วงลับ จากไปครบ1 ปีเต็ม เป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวที่ใครอยู่ใกล้ก็หลงรักสำหรับปุ๊กลุกฝนทิพย์ซึ่งในตอนนี้ก็ครบ1 ปีแล้วสำหรับการจากไปของคุณแม่ดาวทิพย์แบบไม่มีวันกลับ โดยล่าสุดมีรายงานว่าสาวปุ๊กลุกฝนทิพย์ได้ออกมาโพสต์ข้อความซึ้งผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวเอาไว้ว่า วันที่ 21 สิงหาคมครบรอบวันจากไป1 ปีของแม่ มาหาแม่นะคะ แม้ว่าจะผ่านมาได้ยาก แม้ว่าจะคิดถึงเหลือเกิน คิดถึงจนจับหัวใจ เพิ่งเข้าใจในวันที่แม่ไม่อยู่แล้ว1 ปีที่ผ่านมาผ่านมาด้วยพระคัมภีร์ข้อหนึ่งที่ปลอบประโลมใจ ดูก่อนพี่น้องทั้งหลาย เราไม่อยากให้ท่านไม่ทราบความจริง เรื่องคนที่ร่วงลับไปแล้ว เพื่อท่านจะไม่เป็นทุกข์โศกเศร้าอย่างคนอื่นๆที่ไม่มีความหวัง เพราะในเมื่อเชื่อว่าพระเยซูคริสต์ทรงสิ้นพระชนม์และทรงสิ้นพระชนม์แล้ว โดยพระเยซูนั้น พระเจ้าจะทรงนำบรรดาคนที่ร่วงลับไปแล้วนั้นกลับมากับพระองค์ แล้วเจอกันนะคะแม่คิดถึงแม่ที่สุดเลย แน่นอนว่ามีคนในวงการบันเทิงรวมถึงแฟนคลับที่เข้ามาให้กำลังใจกันอย่างล้นหลาม